สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวไฟฉาย Old School นะครับ ตัวนี้คือ Manker GODMES ซึ่งผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ แล้วก็ไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายมือ 2 ผมซื้อมานะครับ ราคาจำหน่ายของใหม่นะครับ อยู่ที่ 158 US ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,400 5,500 นะครับ ในสมัยนั้น ปัจจุบันเนี่ยเลิกผลิตแล้วก็ไม่น่าจะมีขายไปแล้วนะครับ ในเว็บไซต์ Manker เขาตัดออกไปแล้ว แต่ว่าใน AliExpress หรือว่าในเว็บไซต์อื่นๆ บางทีในต่างประเทศเนี่ยอาจจะยังคงมีอยู่นะครับ ตัวนี้ผมได้มาคือมีแค่ตัวไฟฉายอย่างเดียว ไม่มีคู่มือ ไม่มีกล่อง แล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ แต่แบตเตอรี่ผมติดตั้งใส่เข้าไปแล้วลองไปทดสอบแสงกดเล่นดูนะครับ ก็เจอว่า UI มันก็จะต่างจาก Manker รุ่นปัจจุบันค่อนข้างเยอะเลย ไฟฉายตัวนี้นะครับเป็น Compact Searchlight ที่มีแสงไม่พุ่งเกินไปและไม่กระจายเกินไป แต่จุดเด่นของมันไม่ได้อยู่ที่แสงนะครับ จุดเด่นของเขาคืออยู่ที่ระบบปรับแสงหรือว่าระบบเลือกค่าแสงได้นะครับด้วย Bluetooth นะครับ ได้ยินไม่ผิดนะครับ ปรับด้วย Bluetooth ก็คือตัวไฟฉายเองจะมีตัวส่งสัญญาณ Bluetooth อยู่ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะปรับเลือกระดับแสงหรือว่า custom แสงเนี่ยทำได้ด้วยการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ Android หรือโทรศัพท์ iOS พูดง่ายๆคือ iPhone กับค่าย Android นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน QR code 2 อันนี้นะครับ นี่ iOS นี่ Android นะ ก็สแกนไปแล้วเข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ได้นะครับ หรือว่าใน Play Store ของ Android ได้ มันก็จะมีแอปมาให้ปรับ ความสว่างนะครับ ว่าจะเอาระดับที่ 1 2 3 เนี่ย ระดับความสว่างกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับ pattern ของแสงอะไรแบบนี้ว่าจะเอากระพริบจะเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงได้บ้าง ซึ่งเป็นไฟฉาย custom ด้วยบลูทูธนะครับ ตัวโครงสร้างของไฟฉายทั้งหมดเลยผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย มีส่วนด้านบนนะครับเป็น stainless steel bezel ซึ่งด้านในนะครับก็จะมี LED เป็น CREE XP-L จำนวน 3 ดวงด้วยกัน กับ Reflector ที่เป็น Smooth Reflector นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้แสงค่อนข้างพุ่ง แต่ว่าแสงทั้ง 3 ก็จะมา merge รวมกันนะครับ ขณะที่เราเปิดใช้งาน แล้วก็ตัว Reflector เองก็จะมีลักษณะที่ให้ spill พอใช้งานได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับ สังเกตดูว่าด้านหน้าจะมี gasket หรือว่าตัว O-ring กันน้ำนะครับ ที่เป็นสีส้มอยู่ใต้กระจก ซึ่งด้านหน้าทั้งหมดจะเป็นกระจกแก้ว Temper Glass นะครับ มีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมดีไซน์นะครับ เป็น 3 แฉก รับกับหัวไฟฉายที่เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะแบนราบนะครับ ส่วนด้านนี้จะมี Hot Caution เตือน รุ่นที่เป็น prototype เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์รูป GODMES นะครับ หรือว่าเป็นหัวสัตว์ประหลาดในเรื่องการ์ตูนนะครับ ในหนังเรื่อง Ultraman นะครับ หรือว่า Ultraman นะครับ Ultraman ก็จะเป็นชื่อเผ่าชื่อ Alien Species หนึ่งในจักรวาล Ultraman นะครับ ไม่จำไม่ได้ว่าภาคไหนแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นหน้าตาเหมือนหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็นชื่อเผ่า GODMES นะครับ ก็คืออันเนี้ยชื่อรุ่นนี้นี่เองนะครับ ตรงนี้จะเป็น tripod socket หรือว่ายึดกับขาตั้งกล้องได้ นี่เป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ QR code อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Control นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มเดียวในไฟฉายตัวนี้ที่สามารถที่จะกดสั่งงาน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดปรับแสงนะครับต่างๆทำได้ด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามีชื่อโลโก้ Manker แล้วจะมีไฟ LED 4 ดวงด้วยกันนะครับ จะเป็นไฟ LED สีฟ้าติดขึ้น 4 คือเยอะ 1 คือน้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มเป็นปุ่มยางสีส้มมีตัว M นะครับ ตัวสวิตช์เองผมลองสังเกตดูตัวนี้มันค่อนข้างที่จะทำมุมเฉียงๆอ่ะบอกไม่ถูกนะครับ มันจะเฉียงแบบเนี้ยมันไม่ได้แบนราบนะมันเฉียงๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือว่าอาจจะเป็น defect ของตัวนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะตัวนี้ผมซื้อมือ 2 มาประมาณ 3,000 กว่า 3,200 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของใหม่เนี่ยประมาณ 5,500 ซึ่งปัจจุบันไม่มีขายแล้วนะครับ ต้องซื้อตลาดมือสองอย่างเดียว ตรงแป้นสวิตช์จะเห็นว่ามีเป็น sealing นะครับ หรือเป็นตัวป้องกันน้ำนะครับ เป็นซิลิโคนหรือเป็นอะคริลิกนะครับ อัดเอาไว้ป้องกันน้ำซึมเข้าไป ซึ่งนานๆไปอาจจะมีการรั่วหรือว่าอะไรไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือจะเป็น O-ring อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็นดีไซน์บริเวณสวิตช์นะครับ ซึ่งก็อยู่ในตำแหน่งที่เวลาเราจับถือแล้วกดถนัดนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดี มีร่องระบายความร้อนอยู่รอบเลย ส่วนด้ามนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ส่วนสีส้มที่เป็น accent ส้มๆ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับทำด้วยพลาสติก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็น glass filled nylon หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าตัวสีส้มทั้งหมดที่เห็นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ฝั่งเราจะมีชื่อรุ่นนะครับ GODMES นะครับ GODMES GODMES ก็คือเป็นชื่อรุ่นนี้เนี่ยเอง ตัวนี้นะครับจะเป็น antenna หรือเป็นเสาส่งสัญญาณบลูทูธนะครับ ก็คือเขาทำมาเป็นเหมือนเป็นลายกันลื่นด้วย แล้วก็สีสดๆด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นทำหน้าที่เหมือนเป็นเสาส่งสัญญาณเหมือนสัญญาณโทรศัพท์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธที่สั่งงานจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนท้ายจะมีรู lanyard อยู่ 1 รูใหญ่ด้านข้างนะครับ ตรงด้าม ฝาท้ายก็ไม่มีรูอะไรแล้ว แล้วก็มีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักและความหนา ลายกันลื่นเพื่อจับเปิดฝา แล้วก็วาง tail stand ได้ anti rolling ทำได้แน่นอน เพราะว่าตัวหัวมันเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะครับสำหรับการเปิดเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ข้างในก็หมุนฝาท้ายออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามี contact เป็นสปริง แล้วมีขั้วลบเป็น indication บอกไว้ว่าใส่ขั้วลบหันมาทางนี้ เดือยทองเหลืองนี้ออกแบบมาให้แจมลงไปในรูนี้นะครับ แล้วป้องกันไม่ให้ตัวสปริงไปเบียดโดนท้ายแบตเตอรี่ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18650 จำนวน 3 เซลล์ด้วยกันนะครับ หรือว่าจะใช้ 1 เซลล์ 2 หรือว่า 3 เซลล์ก็ได้ พูดง่ายๆก็คือไฟฉายตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ก้อนเดียวก็เปิดติดนะครับ แต่ว่ามันจะทำงานเฉพาะดวงที่ตรงกับแบตเตอรี่นะครับ ก็คือสมมติถ้าผมใส่ตรงนี้ดวงที่ตรงกับแบตเตอรี่ก็จะติดแค่ดวงเดียว ถ้าใส่ 2 ก็จะเป็น 2 ดวง หรือว่าจะเป็น 2 ดวงนี้นะครับ ใส่ 3 ก็จะติดหมดเลย 3 ดวง แบตเตอรี่ที่แนะนำให้ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ high drain หรือว่า high discharge rate ก็คือจ่ายกระแสไฟสูงหน่อย น่าจะสัก 20-30A ขึ้นไปนะครับ แล้วแนะนำเป็นแบตเตอรี่ที่หัวค่อนข้างที่จะแบนหรือว่าก้อนสั้นๆหน่อย ไม่นั้นมันจะปิดไม่ลงนะครับ ท่อด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ มี O-ring ติดตั้งมาแล้ว 1 เส้นนะครับ แล้วมีเกลียว square เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับ ดูทิศทาง direction ให้ดีนะเขาบอกไว้นะครับ ที่ท่อด้านในทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่ลงไปให้ถูกทิศทาง อันนี้เป็นแบต Manker จาก Manker ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ฝาท้ายที่ปิดก็เอารูนะครับแจมลงไปแบบนี้ ทันทีที่ฝาสัมผัสกันกับ contact ก็จะมีไฟ blink ขึ้นมาทันที แล้วก็ทันทีที่เราปิดสุดแบบนี้นะครับ ไฟฉายก็พร้อมใช้งานแล้ว คราวนี้เราลองมาดู UI กันเลยนะครับ ว่าใช้งานยังไงบ้าง ซึ่ง UI ของไฟฉายตัวนี้จะมีความต่างกันกับตัวของไฟฉายรุ่นปัจจุบันของ Manker อยู่พอสมควรเลย User Interface หรือว่า UI การใช้งานนะครับ ไฟฉายตัวนี้มี UI ก็คือกดที่สวิตช์ข้างนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเปิด Last Use Memory นะครับ แสงจดจำระดับล่าสุดที่ใช้งาน กดคลิกอีกทีหนึ่งหลังจากเปิดแล้วนะครับ สักพักหนึ่งประมาณ 3-4 วินาทีจะเป็นการดับไฟหรือว่าเป็นการปิดเลิกใช้งาน ลองกดดูนะครับ ติดขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจะมีไฟขึ้นนะครับ ตรงนี้บอกระดับพลังงานที่เหลืออยู่ กดคลิกอีกทีนึงก็จะเป็นการปิด คลิกเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งคลิกปิดนะครับ หลังจากเปิดแล้วถ้าเรารีบคลิกก็จะเป็นการเพิ่มความสว่างขึ้นจนถึงระดับสุด แล้ววนกลับมาที่เบานะครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บระดับความสว่างเนี่ยจะมีทั้งหมด 5-6 ระดับด้วยกันนะครับ ร้อนอยู่นะ ความสว่างสูงสุดของไฟฉายตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ประมาณ 2,100 หรือ 2,200 ลูเมนส์นะครับ ใช้งานได้ประมาณนาทีนิดๆ 2 นาทีไม่กล้าจะเกินนั้นนะครับ แล้วก็ ระดับต่ำๆลงมาก็ใช้งานได้นานขึ้น แสงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น hotspot เข้มนะครับ spill พอใช้งานแต่แสงมัน merge รวมกันอ่ะ มันก็เลยจะเป็นแบบเหมือน hotspot โตๆไปในตัวอมเหลืองนิดๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ ระดับความสว่างต่างๆนะครับ สมมุติผมเปิดระดับต่ำๆไปเนี่ย แล้วก็ใช้งานไปแล้วส่องอะไรใกล้ๆ ต้องการจะเพิ่มความสว่างแบบชั่วขณะชั่วคราวนะครับ ก็กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งนะครับ ไฟฉายจะไปที่ระดับสูงสุดเลยนะครับ ค้างไว้นะพอปล่อยมือไฟก็จะกลับมาที่ระดับก่อนหน้าที่จะขึ้นไประดับสูงสุดอีกทีหนึ่งนี่คือเป็นการลัดเข้า maximum หรือว่าโหมดเทอร์โบแบบด่วนๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคลิกก็จะเป็นการปิดไฟ ส่วนโหมดอื่นๆ เช่น Strobe กับ SOS เนี่ยน่าจะมีด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลอง double click ดูที่สวิตช์นะครับ อันนี้จะไปเทอร์โบนะครับ แล้วก็เป็นแสงที่ ติด แล้วก็วาบลงนะครับ เบาเราขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับ double click อีกก็จะเป็น strobe อันนี้จะเป็น วาบวาบแบบที่บอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็น SOS แหละกระพริบ 3 ครั้ง นะครับ แล้วก็ดับแล้วก็กระพริบอีก 3 ครั้ง หรือว่าเป็นการกระพริบแบบเป็นจังหวะนะครับ ไม่ใช่ 3 ครั้ง เป็นสัญญาณนะครับ ไม่ใช่เป็น SOS ซะทีเดียว คือกระพริบเป็นแบบ 2-3 วินาทีวาบครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ tap ก็เป็นการปิด โหมดก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ได้อะไรมาก คลิกเพื่อเปิด สักพักหนึ่งคลิกอีกทีปิด แต่ถ้าเปิดแล้วต้องการปรับความสว่างก็รีบๆกดนะครับ ปิดไปโหมดอะไรมันก็จะจำอยู่โหมดนั้นเนาะ ส่วนการ boost ไฟก็คืออยู่โหมดอื่นๆ กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งไฟจะขึ้นถึงโหมดสูงสุดปล่อยมือก็จะกลับมาก่อนหน้านี้ double click ก็จะข้ามไปโหมด strobe ต่างๆนะครับ แล้วพอเข้า strobe แล้ว ก็สามารถจะเข้า double click ได้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเซตบลูทูธเนี่ยผมไม่ได้เซตให้ดูนะ เพราะว่าโทรศัพท์ใช้ถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ดาวน์โหลดแอปมานะครับ นี่คือ Old School Flashlight นะ ไฟฉายย้อนยุคนะครับของ Manker รุ่น GODMES นะครับ Manker GODMES นะ สำหรับปัจจุบันนะครับก็จะมีรุ่น MK 34นะครับเวอร์ชันแรกก็ discontinue ไปแล้ว เป็นแสงบานอย่างเดียวนะครับ ตัวจะเล็กกว่าแต่ว่าดีไซน์หน้าตาคล้ายๆกันเลยแต่เล็กกว่านะครับ แล้วก็จะมี MK 34 Mark II นะครับ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นกว่า 34 ธรรมดา เล็กน้อยนะครับ หัวเท่ากันแต่ว่าด้ามใหญ่ขึ้น นิดนึง ตัวยาวขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนสวิตช์ก็จะปรับปรุงขึ้นมาแล้ว พวกนี้รีวิวไปหมดแล้วนะครับ ลองไปดูในช่องได้เลยว่า มีรีวิวอะไรยังไงบ้างนะครับ Manker GODMES Manker MK 34 Mark II นะครับ อันนี้ Mark 1 โอเคนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ไฟฉายตัวนี้เป็น IPX7 นะครับ ลงน้ำได้นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ลึกน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ Impact ที่ 2 เมตร ส่วนน้ำหนักไฟฉายเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่อยู่ที่ 480 กรัมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ discontinue ไปแล้วนะครับ นี่ก็ discontinue แล้ว ตัวนี้ยังมีขายอยู่นะ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.